คาร์โล อันเชลอตติยอมรับว่าทีมเรอัลมาดริดของเขาไม่มีแรงจูงใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับบียาร์เรอัล สาม สอง ในลาลีกา การแสดงที่ได้รับแรงบันดาลใจจากซามูเอล ชุควูเซ่ ทำให้เรือดำน้ำสีเหลืองคว้าชัยชนะอย่างน่าจดจำ ที่ซานติอาโกเบนาเบลนับเป็นครั้งแรกที่พวกเขาสามารถคว้าดับเบิลแชมป์ลาลีกากับลอส บลังโกส ในขณะที่บียาร์เรอัลมีทุกอย่างให้เล่นในขณะที่พวกเขายังคงมุ่งมั่นเพื่อคว้าตำแหน่งท็อปโฟร์และฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกความสนใจของมาดริดมุ่งเน้นไปที่การแข่งขันรายการอื่น ทีมของอันเชลอตติเบียดแซงบาร์เซโลนาในวันพุธเพื่อคว้าตั๋วเข้าชิงโกปาเดลเรย์ขณะที่เกมแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศกับเชลซีรออยู่ข้างหน้า อันเชลอตติตามหลังจากฝูงบาร์ซ่าอยู่ สิบสอง แต้มยอมรับว่าเป็นเรื่องยากสำหรับทีมของเขาที่จะมีแรงจูงใจในเกมลีก มันเป็นเกมที่ยากแย่งบอลคืนได้ยาก พวกเขารับมือกับมันได้ดี เรามีโอกาสที่จะทำให้มันเป็น สามหนึ่ง และตรงนั้นเราสามารถลดความเร็วของเกมลงได้ เขากล่าวกับผู้สื่อข่าว แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นและเราป้องกันได้ไม่ดี ความจริงก็คือมันยากสำหรับเราที่จะมีแรงจูงใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันค่อนข้างปกติ อันเชลอตติยืนกรานว่าสถานการณ์แบบเดียวกันนี้จะไม่เกิดขึ้นในแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับเชลซี ซึ่งเขาคาดหวังว่าจะได้รับการตอบสนองจากด้านข้างของเขา เป็นที่ทราบกันดีว่ามันอาจจะซับซ้อน มันเกิดขึ้นแล้วและวันพุธก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขากล่าวเสริม อุณหภูมิของหม้อไอน้ำลดลงเล็กน้อยในวันนี้แต่ในวันพุธอุณหภูมิจะอยู่ที่จุดสูงสุด เข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท ออฟไซด์ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเรา และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ ให้เพื่อนๆรู้จักกันด้วยขอบคุณครับ